สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะ ได้เวลามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับครูจิตกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ มาดูกันเลยค่ะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ คุณครูมีจำนวนมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือ สิบสี่ ลบสอง เราเรียก สิบสี่ ว่าตัวตั้งนะคะ เรียก สอง ว่าตัวลบค่ะ สิบสี่ ลบสอง จะได้คำตอบเท่าไร เรามาดูกันค่ะ การคิดหาคำตอบมีหลากหลายวิธีนะคะ นักเรียน นักเรียนอาจจะวาดภาพ อาจจะขึ้นมาจำนวน สิบสี่ แล้วก็กากบาทออกไป สอง แล้วนับจำนวนที่เหลือก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับ นับต่อจาก สอง ให้ถึง สิบสี่ ก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะใช้วิธีการนับย้อนกลับจาก สิบสี่ ถอยลงไปครั้งละ หนึ่ง ละ หนึ่ง ละ หนึ่ง เรื่อยๆ จนถึง สอง ก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีวิธีการคิด โดยแยก กลุ่ม สิบ นะคะ แยกกลุ่มนะคะของหลักสิบกับหลักหน่วย แล้วก็เอาหลักหน่วยลบกับหลักหน่วยนะคะ มาดูกันค่ะ ดูเลยค่ะ หนังสือมีทั้งหมด สิบสี่ ครูจิตแยก สิบสี่ ออกเป็น สิบ บวก สี่ และลบด้วย สอง เราก็ลบด้วย สอง เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป ครูจิตเลือกเอา สี่ ลบ สอง เพราะอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน สี่ ลบ สอง เท่ากับ สอง สิบ เอาลงมาเขียนเหมือนเดิมค่ะ แล้วเอา สิบ บวกกับ สอง ซึ่งได้มาจาก สี่ ลบ สอง เมื่อกี้นะคะ สิบ บวก สอง เท่ากับ สิบสอง คำตอบก็คือ สิบสอง นะคะ เราตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ เด็กๆคะ ในการคิดหาคำตอบเด็กๆสามารถเขียนแล้วก็คิดแบบง่ายๆ วิธีลัดก็คือเอา สิบสี่ ลบ สอง นะคะ เท่ากับ คิดเลยค่ะ โดยเอาหลักหน่วยลบหลักหน่วย สี่ อยู่ในหลักหน่วย สอง ก็อยู่ในหลักหน่วย โค้งเลยค่ะ สี่ ลบ สอง สี่ ลบออกไป สอง เหลือเท่าไหร่คะ ใช่ เหลือ สอง เราก็เขียน สอง ไว้ ส่วนหลักสิบ เห็นไหมคะ ไม่ได้ลบกับใครเลย เพราะข้างหน้า สอง ตัวนี้มีอยู่ ศูนย์ สิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง สิบ เหมือนเดิม เราก็มาใส่เลยค่ะ หนึ่ง ตัวนี้เอามาใส่ข้างหน้านะคะ คำตอบของเราก็ได้ สิบสอง เหมือนกันนะคะ อันนี้คือการคิดแบบวิธีลัดนะคะ จะทำให้เราได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะคะ เมื่อเราเข้าใจแล้ว อ่าต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ ตัวตั้งคืออะไรคะ ใช่ค่ะ ตัวตั้งคือ สิบหก ลบสาม มีตุ๊กตาหมีอยู่ สิบหก ตัว เอาออกไป สาม ตัว เหลือตุ๊กตาหมีกี่ตัวนะคะ ในการคิดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆอาจจะนับจำนวนตุ๊กตาที่เหลืออยู่ที่อยู่นอกกรอบสีแดงก็ได้ หรือจะใช้วิธีการนับต่อจาก สาม ให้ถึง สิบหก ก็ได้ หรือจะใช้วิธีการนับย้อนกลับนะคะ จาก สิบหก แล้วก็นับถอยหลังลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงจำนวน สาม ว่าเรานับไปกี่ครั้งนะคะ ก็ได้ อ้าว แต่เราวันนี้เราใช้วิธีการแยกนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วย สิบหก ครูจิตแยกเป็น สิบ บวก หก นะคะ แล้วลบกับ สาม หก ลบ สาม เอามาเขียนตรงนี้ค่ะ หก ลบ สาม เท่ากับ สาม แล้วเราก็มาบวกกับ สิบ ตัวข้างหน้านะคะ สิบ บวก สาม เท่ากับ สิบสาม ได้คำตอบคือ สิบสาม หรือวิธีคิดลัดนะคะ ก็เอา สิบหก ตั้ง ลบกับ สาม อันนี้เราเรียกว่าการคิดในแนวนอนค่ะ เราก็เอาหลักหน่วยลบกันนะคะ หก กับ สาม ซึ่งอยู่ในหลักหน่วย หก ลบ สาม ยกขึ้นมา หก นิ้วค่ะ หักออกไป สาม นิ้ว หนึ่ง สอง สาม คำตอบคือ สาม นะคะ ในหลักหน่วย และเราก็เอาหลักสิบตัวนี้ค่ะ เลขหนึ่งนี้มาเติมนะคะ เพราะไม่ได้ลบกับใคร คำตอบก็คือ สิบสาม เช่นเดียวกันค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆ ได้นะคะ ไปดูต่อกันค่ะในตัวอย่างที่สามค่ะ อ้าว หาคำตอบของมะม่วงนะคะ ว่าเหลือมะม่วงอยู่เท่าไร มะม่วงมีทั้งหมด สิบเก้า ผลนะคะ กินไป ขายไป หายไป ให้น้องไป อะไรก็ได้นะคะ คือการลบให้ไป สี่ เหลือคำตอบเท่าไร วิธีการคิดเหมือนเดิมค่ะ เราอาจจะนับจำนวนมะม่วงที่เหลืออยู่ก็ได้ หรือใช้วิธีการนับต่อจาก สี่ ให้ถึง สิบเก้า ก็ได้ หรือจะนับย้อนกลับจาก สิบเก้า ถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึง สี่ ก็ได้นะคะ แต่เพื่อง่ายๆนะคะ เรามาแยกกลุ่มกันดีกว่าค่ะ สิบเก้า แยกเป็น สิบ บวก เก้า นะคะ แล้วก็ลบ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจิตเอา เก้า ลบ สี่ มาใส่ไว้ในวงเล็บเพื่อลบกัน เก้า ลบ สี่ เหลือ ห้า สิบ ตัวนี้เราก็เขียนลงมานะคะ ยังไม่ได้กระทำกับอะไร ต่อไปก็เมื่อ เก้า ลบ สี่ ได้ ห้า แล้วต่อไปเราก็ สิบ บวก ห้า ค่ะ สิบ บวก ห้า เท่ากับ สิบห้า ตอบ สิบห้า และเราสามารถใช้วิธีคิดลัดก็คือตั้ง สิบเก้า ลบ สี่ เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เราหลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะ เก้าลบสี่ค่ะ ยกขึ้นมา เก้า นิ้ว หักออกไป สี่ นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วเหลือห้านะคะ ในหลักหน่วยได้ห้า ตั้งห้าชิดหลังไว้ค่ะ ต่อไปหลักสิบคือเลขหนึ่งนะคะ เอามาเติมเลยค่ะ คำตอบคือสิบห้า เห็นไหมคะ เท่ากับข้างบนเลยค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆ ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ จากที่เราเรียนมาแล้วโดยการจัดกลุ่มนะคะ เป็นส่วนรวมกับส่วนย่อยก็สามารถเอามาใช้ในการลบได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ ข้อนี้นะคะ ตัวตั้งคืออะไรคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ คือ สิบเอ็ด ลบหก สิบเอ็ด คือส่วนรวมคือจำนวนทั้งหมดนะคะ ลบออกไปหก อยากรู้ว่าอีกจำนวนคืออะไร เราก็นับจากหกให้ถึง สิบเอ็ด ค่ะ หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ได้อะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ ได้ห้านะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ สิบเอ็ด ลบหก ก็เท่ากับห้านั่นเอง ตอบห้า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้วิธีการนับต่อนะคะ เพื่อให้จำนวนทั้งสามจำนวนเนี่ยสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ห้า ตัวตั้งคือ สิบเจ็ด ลบเก้า สิบเจ็ด คือส่วนรวมคือทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาก็จะยกตัวอย่างได้เช่น มีขนม สิบเจ็ด ชิ้น กินไป เก้า ชิ้นนะคะ เหลือขนมกี่ชิ้น อ้าว เรารู้แล้ว เก้า เพราะฉะนั้นเรานับจาก เก้า ให้ถึง สิบเจ็ด นั่นคือคำตอบนะคะ กำมือไว้ค่ะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้คำตอบคือกี่นิ้วคะนักเรียน ใช่แล้ว แปด นิ้ว เด็กๆได้เท่ากับครูจิตไหมคะ โอเคค่ะ แปด เราใส่ แปด ลงไปเลย เด็กๆฟังก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเขียนนะคะ อ่า ได้แปดแล้วคำตอบเราก็มาตอบเป็นตัวเลขไทย อ่า ได้แล้วนะคะ พอจะเข้าใจแล้ว อ่า เราก็ไปดูต่อกันค่ะ โดยให้เด็กๆเปิดหนังสือขึ้นในหน้า แปดสิบหก ค่ะ คุณครูรอนะคะ ใครเปิดแล้ว ก็จะเจอข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้หาผลลบก็คือเขียนผลลบลงไปนะคะ ใครเห็นแล้วคะ เดี๋ยวเขียนผลลบลงไปนะคะ อ่ามาดูค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิบสามลบหนึ่ง อ่าเด็กๆคิดก่อนเลยค่ะ อ่าใช้วิธีลัดในการคิดก็ได้ค่ะ เราเอาสามลบหนึ่งก่อน ยกตัวอย่างก่อนนะคะ สามลบหนึ่งได้อะไรคะ ยกขึ้นมาสามนิ้ว เอาออกไปหนึ่งนิ้ว เหลือกี่นิ้วคะ ใช่ค่ะ สองนิ้ว เขียนชิดหลังไว้ค่ะ และหนึ่งตัวนี้คือหลักสิบ เอามาเติมเลยค่ะ คำตอบคือ สิบสอง ต่อไปข้อสองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆเอาหลักหน่วยลบกันก่อนค่ะ สี่ลบสาม สี่ ลบออกไปสาม หนึ่ง สอง สาม เหลือกี่นิ้วคะ ใช่ค่ะ หนึ่งนิ้ว ใส่หนึ่งชิดหลังไว้ค่ะ ต่อไปหลักสิบ มีอยู่เพียงตัวเดียว เอามาใส่ได้เลยค่ะ คำตอบคือ สิบเอ็ด ค่ะ อ้าว ข้อต่อไปข้อที่สามค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็ฟังคำเฉลยจากคุณครูนะคะ คิดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเงยหน้าขึ้นนะคะ ฟังคำเฉลยค่ะ โอเค ไปดูกันค่ะ หลักหน่วย เราลบหลักหน่วยก่อนค่ะ หกลบสี่นะคะ เด็กๆยกขึ้นมาหกนิ้วค่ะ หักออกไปสี่นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือกี่นิ้วคะเด็กๆ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ เหลือสองนิ้วตั้งสองชิดหลังค่ะ และเอาหลักสิบตัวนี้มาเติมได้เลย คำตอบคือ สิบสอง เด็กๆได้เท่ากับคุณครูไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คิดได้เลยค่ะเด็กๆ คุณครูรอแป๊บนึงนะคะ สิบเจ็ดลบห้าค่ะ เด็กๆอย่าลืมเอาหลักหน่วยลบกันก่อนนะคะ โอเค ฟังคำเฉลยค่ะ เจ็ดลบห้า ยกขึ้นมาเจ็ดนิ้วค่ะ หักออกไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือกี่นิ้วคะ ใช่ค่ะ เหลือสองนิ้ว ใส่สองลงไปเลยค่ะ และหนึ่งสิบก็มาเติมด้านหน้านะคะ อยู่ในหลักสิบ คำตอบคือ สิบสอง ค่ะ ของใครเหมือนของคุณครูแล้วเด็กๆกาถูกได้เลยค่ะ กาถูกสวยๆนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าแล้วค่ะ คิดหาคำตอบได้เลยค่ะ มาดูกันค่ะ ก็แปดลบสามยกขึ้นมาแปดนิ้วค่ะ หักออกไปสามนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม คำตอบก็คือ หลักหน่วยคือห้านะคะ ใส่ห้าเลยค่ะ และหลักสิบตรงนี้เราก็มาเติมเลยคำตอบคือสิบห้าของใครเหมือนของครูจิตแล้วกาถูกได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ เด็กๆคิดหาคำตอบได้เลยค่ะ เสร็จนะคะ เราก็เอาเก้าลบเจ็ดเลยค่ะ หลักหน่วยลบหลักหน่วยนะคะ ยกขึ้นมาเก้านิ้ว หักออกไปเจ็ดนิ้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือกี่นิ้วคะ ใช่แล้ว เหลือสองนิ้ว ใส่สองเลยค่ะ และเติมจำนวนในหลักสิบตัวนี้เหลือหนึ่งอยู่ก็มาเติมเลยค่ะ คำตอบคือสิบสอง ถูกต้องแล้วค่ะ กาถูกได้เลย ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด เด็กๆจะสังเกตได้ว่า เด็กๆจะเอาสองลบเจ็ดลบห้าได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะสองน้อยกว่าห้านะคะ เห็นไหมคะ เลขหลักหน่วย ถ้าตัวหน้าอยู่มีค่าน้อยเนี่ย เราจะลบไม่ได้นะคะ ข้อนี้เราเลยใช้วิธีการนับจากห้าให้ถึงสิบสองเลยค่ะ กำมือไว้ค่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว เจ็ดค่ะ เด็กๆเขียนได้เลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สิบหก ลบเจ็ด ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน เด็กๆจะเอาหกลบเจ็ดไม่ได้ เพราะหกน้อยกว่าเจ็ด เราต้องใช้วิธีการนับจากเจ็ดให้ถึงสิบหกนะคะ พร้อมแล้วไปกันค่ะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เด็กๆได้กี่นิ้วคะ ใช่แล้ว เก้า นิ้วใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าลืมตรวจสอบด้วยถ้าของใครถูกกาถูกได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ สิบสี่ลบเก้า เห็นไหมคะ สี่เราลบเก้าไม่ได้เพราะสี่น้อยกว่าเก้า เราก็นับจากเก้าให้ถึงสิบสี่ค่ะ พร้อมแล้วกำมือไว้ค่ะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ ก็ได้คำตอบคือ ห้า นั่นเอง ใส่ห้าลงไปเลยค่ะ ของใครเหมือนของคุณครูแล้วกาถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ สิบเอ็ดลบสองเหมือนกันค่ะ เด็กๆดูนะคะ หลักหน่วยหนึ่งลบสองลบไม่ได้ เราก็นับจากสองให้ถึงสิบเอ็ดค่ะ เอากำมือไว้ค่ะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำตอบคือ เก้านิ้วใช่ไหมคะ อ้าว ใส่เก้าลงไปค่ะ อ้าว ตรวจสอบความถูกต้องของตัวเองค่ะ ของใครถูกต้องแล้วกาถูกได้เลย ต่อไปค่ะ สิบสามลบเจ็ด เห็นไหมคะ สามลบเจ็ด ลบไม่ได้ เพราะสามน้อยกว่าเจ็ด เรานับจากเจ็ดให้ถึงสิบสามค่ะ กำมือไว้ค่ะ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คำตอบคือ หก ถูกต้องแล้วค่ะ ใครถูกแล้วกาถูกนะคะ และข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสอง ดูหลักหน่วยก่อน ห้าลบหก ลบได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะห้าน้อยกว่าหกนะคะ เราเลยใช้วิธีการนับจากหกให้ถึงสิบห้ากันค่ะ กำมือไว้เลยค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เด็กๆได้เท่าไหร่คะ ใช่ เก้านิ้วใช่ไหมคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ คุณครูใส่ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายมันบังอยู่ อ่า ของใครถูกแล้วกาถูกได้เลยค่ะ อ่า คุณครูรอเด็กๆตรวจสอบอยู่แป๊บนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเคลียร์หน้าต่อไปค่ะ ดูให้เหมือนค่ะ ข้อไหนผิด ตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ โอเค ไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะ เป็นการลบในแนวตั้งนะคะ ตัวที่ที่อยู่ด้านบนเราเรียกว่าตัวตั้ง ตัวที่อยู่ด้านล่างเราเรียกว่าตัวลบนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดหลักหน่วยของตัวตั้งมีค่ามากเราก็ลบหลักหน่วยกันได้เลยนะคะ แปดลบเจ็ดนะคะ ยกขึ้นมา แปด นิ้ว เอาออกไป เจ็ด นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำตอบคือ หนึ่ง ใส่หนึ่งได้เลยค่ะ เขียนให้ตรงหลักนะคะ ต่อไปข้างหน้าเหลือสิบตรงนี้เราก็ดึงลงมาได้เลยค่ะ คำตอบคือ สิบเอ็ด นะคะ ของใครถูกต้องแล้วกาถูกค่ะ ต่อไปข้อ สิบสี่ ค่ะ เด็กๆสามารถเอาหนึ่งในหลักหน่วยลบแปดตัวนี้ได้ไหมคะ ใช่ ไม่ได้เพราะหนึ่งน้อยกว่าแปด เราเลยใช้วิธีนับจากแปดให้ถึงสิบเอ็ดกันเลยค่ะ แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้คำตอบกี่นิ้วคะ สามนิ้ว ใส่ลงไปให้ตรงเลขแปดนะคะ โอเค ตรวจสอบด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบห้าค่ะ สิบสอง คือตัวตั้งลบด้วยหกนะคะ หก คือตัวลบ สังเกตเลยค่ะ หลักหน่วย สองลบหก ลบไม่ได้ เพราะสองน้อยกว่าหกนะคะ เราใช้เลยใช้วิธีการนับจากหกให้ถึงสิบสองค่ะ กำมือไว้ค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้กี่นิ้วคะ ใช่แล้ว ได้หกนิ้วถูกต้องค่ะ เขียนให้ตรงเลขหกนะคะ ตรวจสอบความถูกต้อง ข้อต่อไปค่ะ สิบห้าลบเจ็ดนะคะ ดูเลยค่ะ ห้าลบเจ็ดนะคะ ลบไม่ได้ เพราะห้าน้อยกว่าเจ็ด เราก็นับจากเจ็ดให้ถึงสิบห้าเลยค่ะ กำมือไว้ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้ว แปด เราก็ใส่แปดลงไปเลยค่ะ ต่อไป สิบสามลบเก้า สามคือตัวตั้ง สิบสามคือตัวตั้ง ลบด้วยเก้า เก้าคือตัวลบนะคะ สามลบเก้าลบไม่ได้ เราก็เลยใช้เก้านับให้ถึงสิบสามนะคะ กำมือไว้ค่ะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คำตอบคือ สี่ และเราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ไหนเด็กๆลองคิดหาคำตอบดูสิคะ ว่าคิดได้ถูกต้องไหม ลงมือคิดค่ะ ข้อที่สิบแปด ข้อนี้เมื่อใครตรวจสอบแล้วก็กาถูกค่ะ คิดเสร็จแล้วยังคะ นับจากหกให้ถึงสิบสี่ค่ะ กำมือไว้เลยค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คำตอบคือ แปด นั่นเอง ใครถูกบ้างคะ และกาถูกได้เลยค่ะ อ้าว เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ของคุณครูของนักเรียนตรงกันไหม ข้อไหนบ้างที่เราคิดหาคำตอบและยังไม่ถูกต้องนะคะ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ คิดหาคำตอบลงในสมุดจำนวนห้าข้อนะคะ เด็กๆจะใช้วิธีการนับต่อ จะใช้วิธีการนับย้อนกลับ ก็ได้ได้หมดเลยนะคะ จะเอาหลักหน่วยลบกับหลักหน่วย และเอาหลักสิบมาเติม โดยใช้วิธีลัดก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ใส่คำตอบให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ห้าข้อนี้นะคะ คุณครูรอตรวจและให้คะแนนนักเรียนอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ก็คงต้องจบลงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย